สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายป่านอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ คันข้างๆป่านนี้เป็น MU-X Elegant 1.9 สีขาวมุกค่ะ วันนี้ป่านจัดโปรออกรถเพียง 120,000 บาทมีทอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า120,000ได้อะไรไปบ้างค่ะ สำหรับอย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นตัว ล้อแม็กเลนโซ่แบ็กแอนเจิล9ขอบ 18 ค่ะ พร้อมกับยางเดิมนะคะ ตัวนี้เป็น Bridgestone 265/60 R18 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งด้านหลังกันบ้างเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มกันที่ของแต่งชิ้นแรกกันเลยนะคะ จะเป็นตัวสปอยเลอร์ค่ะ สีดำเงาตัวนี้เป็นของแบรนด์มาสโตะค่ะถัดลงมาจะเป็นตัวคาดเอวนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแบรนด์มาสโตะเช่นกันค่ะสำหรับตัวกันรอยท้ายนะคะ ก็เป็นของแบรนด์มาสโตะเช่นกันค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจออกรถกระป่านนะคะ ย้ำ120,000มีทอนค่ะ สามารถติดต่อสอบถามป่านได้ที่เบอร์ 066-112-1720 สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ